นัตถิ สันติ ปะรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ครับ สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ เป็นเรื่องราวของพระเดชพระคุณ พระราชอุดมมงคล หรือที่รู้จักกันทั่วไปในนามของหลวงพ่ออุตตมะ อดีตพระเถราจารย์ชื่อดัง อดีตเจ้าอาวาส สังกัดวัดวิเวการาม จังหวัดกาญจนบุรี ท่านนั้นเป็นพระภิกษุชาวมอญ ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยในประเทศพม่า เป็นผู้ที่มีบทบาทเป็นผู้นำคนสำคัญยิ่งของชาวมอญที่พลัดถิ่นที่อำเภอสังขบุรี จนกระทั่งท่านได้สมญานามว่าเป็นเทพเจ้าของชาวมอญครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนเข้าพรรษา เมื่อมาถึงแรม 11 ค่ำ ชาวบ้านวังปะโทได้มานิมนต์หลวงพ่อเพื่อให้ไปสวดมนต์ช่วย เพราะคนที่วังปะโทนั้นเจ็บป่วยหนักกันบ่อยๆ ชาวบ้านคิดว่าคงจะเป็นเพราะผีสิงแน่นอน โดยก่อนหน้านี้ข้างต้นนั้นกำนันเตเลอะได้เคยไปโฆษณาที่วังปะโทว่าผีที่วังนั้นดุกว่านี้อีก หลวงพ่อท่านก็ยังจัดการมาแล้วเลย จึงทำให้ชาวบ้านที่วังปะโทนั้นมุ่งหน้ามาหาท่านกันใหญ่ ซึ่งในช่วงนั้นเองก็เป็นช่วงที่ฝนตกหนัก แต่หลวงพ่อท่านก็ยังอุตส่าห์รับนิมนต์ที่จะไป โดยท่านได้ออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่และได้ไปพักฉันเพลอยู่ที่ผาผึ้ง จากนั้นท่านก็ออกเดินทางต่อไปถึงวังปะโทประมาณบ่าย 2 โมง รวมระยะเส้นทางทั้งหมด 30 กิโลเมตร โดยท่านได้ไปพร้อมกับพระภิกษุ 5 รูป รวมท่านเป็น 6 รูปด้วยกัน ครั้นพอไปถึงท่านก็ได้ทำพิธีการสวดมนต์สุนาตุเม เสร็จแล้วก็ได้ให้พระวินทสาโรไปสาดทรายในหมู่บ้าน ท่านก็เล่าว่าที่นี่มีเด็กป่วย เพราะเกิดจากมีการปล่อยผี ซึ่งให้ผีนั้นไปทำให้ป่วย บทความจริงท่านพอจะทราบได้ว่าเป็นใคร แต่ไม่อาจประกาศออกไปได้ เพราะเกรงว่าตัวของท่านเองนั้นจะเดือดร้อน โดยวิธีแก้ไขนั้นหลวงพ่อท่านก็ได้บอกว่าจะต้องปลดปล่อยผีเสียก่อน โดยหลวงพ่อท่านได้แจ้งแก่ชาวบ้านว่าที่ใต้ต้นโพต้นใหญ่ทางทิศตะวันตกนั้นได้มีกะโหลกผี 3 หัว และรูปปั้นกุมารขี้ผึ้งอีก 2 รูป ให้นำมาเผาให้หมดเสีย โดยหัวกะโหลกนั้นหมอผีได้เลือกจากหัวที่คนถูกฆ่าตาย และคนจมน้ำตาย คนที่ตายวันเสาร์ ซึ่งจะถือว่าวิญญาณแรง และครั้นเมื่อชาวบ้านไปค้น ก็ได้พบหัวกะโหลกและรูปปั้นดังกล่าว โดยได้เห็นตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งไกลจากหมู่บ้าน ที่ที่พบนั้นก็จะมีลักษณะคล้ายกับเป็นศาล โดยมีเครื่องเซ่นอาหารสด เช่นเป็ดไก่และเนื้อ โดยหมอผีจะใช้ให้ผีนั้นไปทำให้เด็กป่วย แล้วต้องไปรักษากับเขา ถ้าไม่ไปหาเขา แต่พาไปหาคนอื่น เขาก็จะแกล้งให้ป่วยหนักขึ้นอีก จนชาวบ้านนั้นไม่เป็นอันทำมาหากินเลย โดยได้มีชาวบ้านบางคนก็รู้ว่าเป็นใครที่กระทำ แต่ก็ไม่กล้าพูดออกไป เพราะหวาดกลัวว่าตัวเองจะเดือดร้อน และครั้นเมื่อเสร็จพิธีเผากะโหลกและรูปปั้นประมาณ5 โมงเย็น หลวงพ่ออุตตมะท่านก็ได้เดินทางกลับ ท่านได้บอกกับชาวบ้านว่า แต่นี้ต่อไปจะไม่มีอันตรายอีกแล้ว ภายหลังจากนั้น7 วัน ท่านก็ได้กลับมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผี กว่าจะเดินทางไปกลับนั้น ถึงวัดก็ประมาณ3 ทุ่มเศษ จากนั้นก็ได้มีคนส่งข่าวมาทีหลังว่า หลังจากพิธีเผากะโหลกและรูปปั้นกุมารขี้ผึ้งแล้ว หมอผีนั้นก็ได้หนีออกไปทางพม่าเลย และอีกเรื่องราวหนึ่งครับ โดยท่านได้เล่าว่าในสมัยก่อนนั้น ใครๆก็เชื่อเรื่องของผีปอบ ถ้าพามาหาท่าน ท่านก็จะลองให้กินยาดู และถ้าเกิดว่าเป็นผีจริงๆ ก็จะแน่นิ่งไปเลย แต่ถ้าคนธรรมดากินก็จะไม่เป็นอะไร คงรู้สึกคล้ายๆกับเคี้ยวพลูเท่านั้น ต่อมาท่านก็ได้มอบหมายให้กับพระวินทสาโรได้ทำหน้าที่ปราบผีปอบ ส่วนท่านก็จะวางตัวเป็นกลาง ถ้าผีร้องครวญครางหรือเอะอะโวยวายให้ท่านช่วย ท่านก็จะเมตตาให้ โดยหมอผีคนอื่นๆ ก็จะถนัดตีผีอย่างไม่ยั้ง วิธีตีผีนั้นไม่ใช่ตีไปตามตัวของคนป่วยแต่อย่างใด แต่ทว่าตีไปที่กระดาน ผีนั้นก็จะเจ็บเหมือนถูกตีเอง ส่วนหลวงพ่อท่านเอง ท่านจะใช้วิธีเทศนาสั่งสอนให้ผีนั้นรู้จักสงสารคนที่เข้าสิง และให้ตัดเวรตัดกรรมต่อกันไป ขอให้พวกผีนั้นไปอยู่รวมกันตามป่า อย่าได้มาสิงผู้คนเลย ขณะที่ท่านถ่ายทอดวิชาปราบผีให้แก่พระครูวิมลกาญจนคุณ เจ้าอาวาสวัดสมเด็จ กับพระครูอาทรกาญจนกิจ วัดวังไว้แล้ว เวลานี้อาจารย์หอมท่านก็ได้สร้างศาลเอาไว้ที่สามประสบให้พวกผีอาศัยอยู่ด้วย โดยได้ให้ผีรับศีลและสัญญาว่าจะไม่เข้าสิงคนอีก ศาลนี้ได้มอบให้ชาวบ้านคนหนึ่งเป็นผู้ดูแลอยู่ ซึ่งเดี๋ยวนี้ในหมู่บ้านก็ไม่ได้ยินเสียงของผีแล้ว แต่ตามป่านั้นยังคงมีอยู่บ้าง และได้มีอยู่วันหนึ่ง สมเด็จพระวรรณรัตน์วัดโพได้เดินทางไปยังวัดวัง บังเอิญได้มีคนถูกผีเข้าพอดี มาหาหลวงพ่อที่วัดพอดี คนที่ถูกผีเข้านั้นเป็นแม่ชี ถูกลูกชายจับมัดเอาไว้ด้วยโซ่ แล้วก็พาเข้ามาที่วัด ซึ่งกำลังร้องเอะอะโวยวายอยู่ หลวงพ่ออุตตมะท่านก็มาต้อนรับสมเด็จพระวรรณรัตน์จึงได้มอบหมายให้กับหลวงพ่ออินทีไปดูแลแทน เมื่อไปก็ได้ถูกแม่ชีนั้นตะโกนด่าหลวงพ่ออุตตมะท่านจึงต้องไปดูแลเองและสั่งให้แก้มัดโดยหลวงพ่ออุตตมะได้บอกกับลูกชายของแม่ชีว่า ปล่อยเขาไปเถิดจะมัดเขาทำไม ลูกชายของแม่ชีก็ได้บอกว่าถ้าปล่อยแล้วแม่แกก็จะกระโดดหนี หลวงพ่ออุตตมะท่านจึงพูดต่อไปอีกว่าปล่อยไปเถิดให้เขามาหาเราดีๆ จากนั้นแม่ชีก็ได้ก้มกราบหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านจึงถามว่าเป็นอะไรมาหรือแม่ชีก็ตอบกับหลวงพ่อท่านไปว่าไม่ได้เป็นอะไรฉันก็อยู่ของฉันดีๆจากนั้นเขาก็มามัดฉัน หลวงพ่อจึงถามไปอีกว่าแล้วมาจากไหนล่ะ แม่ชีก็ตอบว่า มาจากต้นตะเคียนคนคนนี้ไปถ่ายอุจจาระและปัสสาวะที่ต้นตะเคียนอยู่เป็นประจำ จากนั้นหลวงพ่ออุตตมะท่านจึงขอให้เขานั้นเมตตาร่างนี้ด้วย โดยแม่ชีก็ได้พูดตอบโต้ขึ้นมาแต่ในคราวนี้นั้นเปลี่ยนไปพูดเป็นภาษาพม่าบอกว่าใครๆก็นับถือเขาแต่ทว่าร่างนี้ร่างของแม่ชีไม่นับถือจึงจะสอนให้รู้สำนึกเสียบ้าง จากนั้นหลวงพ่ออุตตมะท่านจึงตอบไปอีกว่า พอเถิดกลับไปเถอะเด็กๆเขาไม่รู้เรื่องอะไร เราก็รุ่นปู่รุ่นตารุ่นย่าแล้วน่าจะพิทักษ์รักษาพวกเขามากกว่าพวกนี้เขาเพิ่งเกิดมาไม่นานนี้เองเมื่อท่านพูดจบครู่เดียวแม่ชีก็นอนแน่นิ่งไปหลังจากที่ผีออก หลวงพ่อท่านก็ได้คล้องสายสิญจน์ให้และก็ประพรมน้ำมนต์ให้ สมเด็จพระวรรณรัตน์เองได้เห็นเหตุการณ์โดยตลอดจึงทำให้ต่อมานั้นท่านจึงเรียกหลวงพ่ออุตตมะว่าอาจารย์อุดมอุตตมะผีกลัว และถ้าหากว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผีท่านก็จะส่งมาให้หลวงพ่ออุตตมะท่านจัดการอยู่เสมอ โดยหลวงพ่ออุตตมะท่านเคยได้สอนว่าเวลาที่เข้าไปในป่านั้นอย่าได้ไปปัสสาวะหรือว่าบ้วนน้ำลายลดต้นไม้ใหญ่หรือก้อนหินใหญ่เวลาปัสสาวะในป่าอย่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเพราะคนโบราณเขาจะถือว่าเป็นทิศของพระอาทิตย์และจะต้องหัดจำว่าผีหลวงผู้ที่ดูแลจักรวาลนั้นหันหน้าไปทางทิศทางใด วันใดบ้างเพื่อที่จะไม่ได้ทำสิ่งสกปรกและประจันหน้ากับผีหลวงซึ่งอาจจะทำให้ผีหลวงนั้นโกรธได้ซึ่งในหนึ่งสัปดาห์ผีหลวงจะหันหน้าไปดูจักรวาลทางทิศต่างๆดังนี้ วันอาทิตย์จะหันไปทางทิศอุดรหรือทิศเหนือ วันจันทร์จะหันไปทางทิศหรดีคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ วันอังคารจะหันไปทางทิศอีสานหรือตะวันออกเฉียงเหนือ วันพุธจะหันไปทางทิศบูรพาหรือทิศตะวันออก วันพฤหัสจะหันไปทางทิศพายัพหรือตะวันตกเฉียงเหนือ วันศุกร์จะหันไปทางทิศทักษิณหรือทิศใต้ วันเสาร์จะหันไปทางทิศปัจฉิมหรือทิศตะวันตก แต่ถ้าเราไม่แน่ใจว่าวันใดทิศใด หรือจำเป็นต้องไปถ่ายปัสสาวะในที่ที่ไม่น่าไว้วางใจ ก็ให้ภาวนาคาถานี้เอาไว้ว่า พุทธชินโน ธัมมชินโน สังฆชินโน เพื่อให้ผีนั้นรู้ว่าเราเป็นคนมีศาสนานั่นเอง หลวงพ่ออุตตมะท่านเกิดเมื่อวันอาทิตย์ขึ้น6ค่ำเดือน4 ปีจอ ในปีพุทธศักราช 2453 ณ หมู่บ้านโมกะเนียง อำเภอเย จังหวัดมะละแมง เมืองมอญ ประเทศพม่า โยมบิดามารดาของท่านชื่อนายโง และนางทองสุข ครอบครัวของท่านประกอบอาชีพทำไร่ทำนา และประกอบยาสมุนไพรโบราณ จนมีชื่อเสียง ท่านได้มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด 12 คน เป็นชาย 7 คน และเป็นหญิง 5 คน โดยท่านเองเป็นบุตรคนโต เนื่องจากท่านเป็นทารกเพศชาย เกิดในวันอาทิตย์ โยมบิดามารดาของท่านจึงได้ตั้งชื่อให้ท่านว่า เอมอง ในปีพุทธศักราช 2462 ขณะที่เด็กชายเอมองนั้นมีอายุได้ 9 ขวบ ก็ได้เกิดอหิวาตกโรคได้ระบาดขึ้นในหมู่บ้าน โยมบิดามารดาของท่านจึงได้พาเด็กชายเอมองไปฝากไว้กับพระอาจารย์นันทสาโรที่วัดโมกเนียง ซึ่งเป็นหลวงลุงของท่าน เพื่อให้ปฏิบัติรับใช้และศึกษาพระธรรมเพื่อเป็นเครื่องคุ้มครองจากโรคภัย เด็กชายเอมองเป็นผู้ที่ใส่ใจการศึกษาเล่าเรียนเป็นอย่างยิ่ง จนสามารถสอบได้ชนะเด็กในวัยเดียวกันเป็นประจำในทุกๆปี ในปีพุทธศักราช 2467 เด็กชายเอมองอายุได้ 14 ปี ก็เกิดอหิวาตกโรคระบาดครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นในหมู่บ้านอีกคราวหนึ่ง ซึ่งในคราวนี้นั้นส่งผลให้ต้องสูญเสียน้องชายร่วมอุทรไปถึง 5 คน เด็กชายเอมองเองจึงได้ขอออกจากวัดโมกเนียง เพื่อกลับมาช่วยเหลืองานทางบ้านด้วยความขยันขันแข็ง จนกระทั่งอายุได้ 18 ปี เจ้าอาวาสวัดเกรสะ จังหวัดมะละแมง ได้ขอโยมบิดามารดาของท่านว่าให้เด็กชายเอมองไปบรรพชาเป็นสามเณร หลวงพ่ออุตตมะท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดเกรสะ อำเภอเย จังหวัดมะละแมง ในปีพุทธศักราช 2472 โดยมีพระเกศมาลาเป็นพระอุปัชฌาย์ ในปีนั้นเองท่านได้ศึกษาภาษาบาลีและพระปริยัติธรรม จนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรี อีกปีหนึ่งถัดมาท่านก็สามารถสอบได้นักธรรมชั้นโท แต่ไม่นานนัก หลวงพ่อท่านก็ได้ตัดสินใจสึกออกมา เพราะเห็นว่าไม่มีใครช่วยบิดามารดาที่จะทำไร่ทำนา จนกระทั่งมองเอ ซึ่งเป็นลูกของพี่สาวของบิดาท่านได้มาอาศัยอยู่ด้วย หลังจากที่บิดามารดาของมองเอเสียชีวิตจนหมดสิ้นแล้ว ซึ่งเท่ากับมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระในการทำนา และมีญาติซึ่งไว้วางใจได้ มาคอยดูแลบิดามารดา หลวงพ่ออุตตมะเอง ท่านจึงตัดสินใจที่จะอุปสมบทเป็นพระภิกษุอีกครั้งหนึ่ง โดยได้มีพระเกศมาลา เป็นพระอุปัชฌาย์ของท่าน พระนันทสาโร วัดโมกเนียง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระวิสารทะ วัดเจ้าคะเล เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 23 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2476 ด้วยความภาคเพียรและใฝ่ใจในการศึกษาพระธรรม ในปีพุทธศักราช 2474 หลวงพ่ออุตตมะสามารถสอบได้นักธรรมเอก ณ สำนักวัดปราสาททอง อำเภอเย จังหวัดมะละแมง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2484 ท่านก็สอบได้เปรียญธรรม 8 ประโยค ณ สำนักวัดสุการี อำเภอสะเทิม จังหวัดสะเทิม ซึ่งได้เป็นชั้นที่สูงสุดของคณะสงฆ์ในประเทศพม่า ซึ่งเรียกว่าชั้นป่าคู ขณะนั้นบ้านเมืองก็กำลังเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ต้องอพยพหนีสงคราม หลวงพ่อท่านจึงเดินทางกลับมายังวัดเกลสะ และได้มอบหมายให้เป็นอาจารย์สอนบาลีแก่พระภิกษุสามเณร ต่อมาท่านก็กราบลาพระอุปัชฌาย์เพื่อที่จะเดินทางไปศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน ณ วัดตองจอย จังหวัดมะละแมง และวัดป่าเลไล จังหวัดมันทะเล จนท่านมีความรู้ความสามารถในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนวิชาไสยศาสตร์ กิตยาคมและพุทธาคมเป็นอย่างดีแล้ว ในปีพุทธศักราช 2486 หลวงพ่อท่านจึงเริ่มออกเดินธุดงค์เพื่อแสวงหาประสบการณ์ โดยหลวงพ่ออุตตมะท่านได้ออกเดินจาริกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆในประเทศพม่า แล้วก็เข้ามายังประเทศไทยครั้งแรกทางจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในระยะนั้นได้พบกับพระธุดงค์อีกหลายรูป อาทิเช่นหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ฟั่นอาจารโรเป็นต้น ต่อมาก็ได้ทราบข่าวว่าพระเกตุมาลา พระอุปัชฌาย์ของท่านกำลังอาพาธ ท่านจึงได้รีบเดินทางกลับประเทศพม่า กระทั่งพระเกตมาลานั้นมรณภาพลง ท่านก็ได้เดินทางเข้ามาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง โดยในครั้งนี้นั้น ท่านได้เดินทางเข้ามาทางตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ในช่วงราวๆประมาณปีพุทธศักราช 2492 และในปีพุทธศักราช 2492 นี้เอง อันเป็นพรรษาที่ 16 ของหลวงพ่ออุตตมะ ได้เกิดพายุไต้ฝุ่นพัดจากทะเลอันดามัน จึงได้สร้างความเสียหายให้แก่ชาวบ้านอย่างใหญ่หลวง โดยเฉพาะบ้านโมกะเนียงและเกสะ โดยมีผู้เสียชีวิตมากกว่า100 คน บ้านเรือนเหลือเพียงไม่กี่หลังคาเรือน ชาวบ้านก็ลำบากยากแค้นแสนสาหัส ข้าวของอาหารการกินก็ขาดแคลน นอกจากภัยธรรมชาติแล้ว ชาวบ้านก็ต้องประสบกับเคราะห์กรรม จากปัญหาความขัดแย้งในการเมืองอีกด้วย เนื่องจากการปะทะและการต่อสู้ระหว่างกองกำลังทหารของรัฐบาลพม่า กับกองกำลังติดอาวุธกู้ชาติของมอญ กะเหรี่ยง และยะไข่ รวมไปถึงไทยใหญ่ อีกทั้งยังมีกองกำลังกู้ชาติบางกลุ่ม ได้แปรผันตัวเองไปเป็นโจรปล้นสะดมชาวบ้าน และด้วยความเบื่อหน่ายเรื่องการรบราฆ่าฟันกันระหว่างชนเผ่า หลวงพ่ออุตตมะท่านจึงได้ตัดสินใจจากบ้านเกิด เพื่อมุ่งหน้าสู่ดินแดนประเทศไทย เป้าหมายที่แท้จริงของท่านในเวลานั้น คือเขาพระวิหาร ปรากฏว่าเมื่อชาวบ้านรู้ข่าว ต่างก็เสียอกเสียใจ ไม่อยากให้ท่านนั้นจากไป ได้พากันร้องไห้ระงมด้วยความอาลัย ซึ่งท่านเองก็ได้ชี้แจงในการออกเดินทางไปธุดงค์ของท่านว่า การไปของเราจะเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น หลวงพ่ออุตตมะท่านได้เดินทางเข้ามาเมืองไทย ในระหว่างปีพุทธศักราช 2492 ถึงปีพุทธศักราช 2493 ทางหมู่บ้านอีตอง ตำบลปิล็อก ชายแดนเขตติดกับจังหวัดกาญจนบุรี โดยได้รับความช่วยเหลือจากคนไทย2 คน ซึ่งมีเชื้อสายชาวมอญพระประแดง ที่มาทำเหมืองแร่ที่บ้านอีตอง ทั้งคู่ได้จัดบ้านหลังหนึ่งให้เป็นกุฏิชั่วคราวของหลวงพ่อ แล้วก็มีชาวเมืองจำนวนมากนั้นได้มาทำบุญกับหลวงพ่ออย่างต่อเนื่อง เนื่องจากพื้นที่บริเวณนั้นไม่มีวัดและไม่มีพระเลย เดิมทีแล้วคนไทยเชื้อสายมอญพระประแดงทั้งสองต้องการสร้างกุฏิเพื่อถวายหลวงพ่ออุตตมะให้ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่บ้านอีตอง แต่ว่าหลวงพ่อท่านกลับไม่รับ เนื่องจากเกรงว่าจะกลายเป็นพระเถื่อนเข้าเมืองไทย ท่านจึงต้องการไปขออนุญาตจากพระผู้ใหญ่ที่ปกครองเขตปิล็อกเสียก่อน ทั้งสองจึงได้พาหลวงพ่ออุตตมะมาจำพรรษาที่วัดท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี กับหลวงพ่อไตรเนม ซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยง และอุปสมบทที่วัดเกษะ เช่นเดียวกับหลวงพ่ออุตตมะ นั่นจึงเป็นก้าวแรกที่หลวงพ่ออุตตมะได้เป็นพระในสังกัดศาสนาและอาณาจักรของไทยอย่างถูกต้อง ในปีพุทธศักราช 2494 ขณะที่จำพรรษาอยู่ที่วัดท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่ออุตตมะท่านได้มีโอกาสไปสักการะองค์พระปฐมเจดีย์ ณ วัดปฐมเจดีย์ ราชวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม จึงทำให้หลวงพ่อท่านได้พบกับชาวไทยเชื้อสายมอญที่มาจากเมืองต่างๆ เช่น แม่กลอง จังหวัดสมุทรสาคร โดยได้มีญาติโยมชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ได้นิมนต์หลวงพ่อให้ท่านไปจำพรรษาที่วัดบางปลา ตำบลเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร หลังจากท่านเดินทางกลับจากวัดบางปลา มาจำพรรษาที่วัดท่าขนุน หลวงพ่อไตรเนมก็ขออนุญาตหลวงพ่ออุตตมะไปจำพรรษาที่วัดปลังกาสี ซึ่งเป็นวัดร้าง และบริเวณวัดนั้นก็จะมีชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และบริเวณนั้นไม่มีพระหรือวัดอื่นเลย หลวงพ่อร่วมกับกำนันชาวกะเหรี่ยงได้นิมนต์พระกะเหรี่ยงจากตลอดแม่น้ำแควใหญ่และแควน้อยได้ทั้งหมด 42 รูป มาอยู่ปริวาสที่วัดปลังกาสี 9 วัน 9 คืน หลังจากนั้นก็ได้สร้างกุฏิและเจดีย์ขึ้น หลวงพ่ออุตตมะได้นิมนต์พระกะเหรี่ยงมาจำพรรษาที่วัด3รูป ท่านได้สอนภาษามอญแก่พระทั้ง3รูปนี้ เพื่อเป็นพื้นฐานในการสอนธรรมะต่อไป หลวงพ่ออุตตมะท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดปลังกาสี1พรรษา ต่อมาผู้ใหญ่ทุมจากท่าขนุนได้มานิมนต์หลวงพ่อเพื่อไปเยี่ยมหลวงปู่แสงที่วัดเกาะอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ซึ่งท่านเองได้เคยไปจำพรรษาที่วัดโมกเนียงมาก่อน และในพรรษานั้นหลวงพ่ออุตตมะได้จำพรรษาที่วัดเกาะตามคำนิมนต์ของหลวงปู่แสง ในปีพุทธศักราช 2494 หลวงพ่อได้จำพรรษาที่วัดเกาะ โดยได้มีคนมาแจ้งข่าวแก่หลวงพ่อว่าที่กิ่งอำเภอสังขบุรีได้มีชาวมอญจากบ้านเดิมของหลวงพ่อได้อพยพเข้ามายังเมืองไทยเป็นจำนวนมาก และต้องการนิมนต์ให้หลวงพ่อนั้นไปเยี่ยม เมื่อออกพรรษาแล้วท่านจึงได้เดินทางกลับไปยังอำเภอทองผาภูมิ และไปยังอำเภอสังขบุรี เพื่อไปพบกับคนมอญทั้งหมดที่มาจากเมืองโมกเนียงบ้านเกิดของท่าน หลวงพ่อจึงได้พาชาวมอญเหล่านี้ไปอยู่อาศัยที่บ้านวังกะล่าง นับเป็นจุดกำเนิดจุดแรกของชุมนุมชาวมอญในสังขบุรี โดยหลวงพ่ออุตตมะท่านได้ย้ำกับทุกคนมาเสมอว่า ไม่ว่าจะเป็นทหารไทย พม่า กะเหรี่ยง หรือว่ามอญ จะไม่มีการพูดถึงการเมือง เราคิดอย่างเดียวจะทำอย่างไรให้วัดเป็นศูนย์กลางของศาสนา ดึงผู้คนให้เข้าใจธรรมะ สนใจในพุทธศาสนามากขึ้น เพราะวัดเป็นของกลางของทุกคน ทุกศาสนา จากที่ช่วยเหลือทุกสิ่งให้ทุกคน จนเป็นที่รู้จักกันว่า หากใครมีปัญหาเรื่องใด เมื่อบอกกับหลวงพ่ออุตตมะแล้ว ทุกอย่างก็จะสำเร็จลุล่วงไปโดยดี โดยคล้ายกับว่าหลวงพ่อสามารถบันดาลทุกสิ่งได้ ดังองค์เทพเจ้า กระทั่งมีบรรดาชาวมอญได้อพยพข้ามแดนมาอาศัยอยู่กับหลวงพ่อเป็นจำนวนมากกว่า 20,000 คน ในปัจจุบัน หลวงพ่ออุตตมะ เทพเจ้าแห่งชาวมอญ คือสิ่งที่ทุกคนระลึกถึง และอีกสิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อท่านทิ้งไว้ให้กับบรรดาลูกศิษย์ชาวมอญ คือการได้สัญชาติไทยของชาวมอญพลัดถิ่น โดยบารมีของหลวงพ่อ บรรดาลูกศิษย์ตามกระทรวงต่างๆนั้น ก็ได้ช่วยกันดำเนินงาน กระทั่งมีชาวมอญชุดแรกได้สัญชาติไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ประมาณ 2,378 คน และทุกคนก็ได้รับนามสกุลที่ท่านตั้งให้กว่า 200 นามสกุล ซึ่งนามสกุลส่วนมากจะขึ้นต้นด้วยชื่อของหลวงพ่อเอง เช่น อุตตมะบุญคุณ อุตตมะอำไพร อุตตมะไพศาล หรือนามสกุลที่มีคำว่า หงสา เพื่อที่จะระลึกถึงเมืองหงสาวดี นครหลวงของชาวมอญ เช่น สุทธิหงสา สิทธิหงสา ปุณณหงสา เป็นต้น หลวงพ่ออุตตมะเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีผู้ที่ศรัทธาเป็นจำนวนมาก ทั้งชาวไทยและมอญ พม่า รวมทั้งชาวกะเหรี่ยง ท่านเป็นนักปฏิบัติธรรมชั้นสูง ยึดถือแนวทางปฏิบัติโดยการฉันอาหารวันละมื้อ เพียงแค่วันละ 32 คำ ตามสังขารร่างกายของหลวงพ่ออุตตมะ ฉันเพื่ออยู่ ท่านไม่ได้แตะต้องเงินทองปัจจัยแต่ใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้แล้ว ท่านยังได้รับความศรัทธาเลื่อมใสจากพระบรมวงศานุวงศ์ ตั้งแต่สมเด็จย่า สมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถ และสมเด็จเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ ได้ทรงศรัทธาหลวงพ่ออุตตมะมาก และจะทรงนิมนต์หลวงพ่ออุตตมะเพื่อไปประกอบพิธีต่างๆอยู่บ่อยครั้ง การกำเนิดวัดของหลวงพ่ออุตตมะ ในปีพุทธศักราช 2499 หลวงพ่ออุตตมะรวมกับชาวบ้านที่เป็นกะเหรี่ยงและชาวมอญได้พร้อมใจกันสร้างศาลาวัดขึ้น และสร้างเสร็จในเดือน 6 ของปีนั้นเอง แต่เนื่องจากยังไม่ได้รับการอนุญาตจากกรรมการศาสนา วัดที่สร้างเสร็จจึงมีฐานะเป็นสำนักสงฆ์ แต่ชาวบ้านโดยทั่วไปก็จะเรียกว่า วัดหลวงพ่ออุตตมะ ซึ่งตั้งอยู่บนเนินสูงในบริเวณที่เรียกว่า สามประสบ เพราะแม่น้ำทั้งสามสายนั้นได้มาบรรจบกัน คือแม่น้ำสองกาเล แม่น้ำบีคลี่ และแม่น้ำรันตี ในปีพุทธศักราช 2505 เมื่อได้รับการอนุญาตจากกรมศาสนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลวงพ่ออุตตมะท่านจึงตั้งชื่อสำนักสงฆ์ตามชื่ออำเภอว่า วัดวังวิเวการาม ในปีพุทธศักราช 2513 หลวงพ่อท่านก็เริ่มสร้างพระอุโบสถวัดวังวิเวการาม โดยท่านปั้นอิฐเอง ในปีพุทธศักราช 2518 หลวงพ่อท่านได้เริ่มสร้างเจดีย์จำลองแบบเจดีย์พุทธคยาที่ประเทศอินเดีย และสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2529 ซึ่งในเจดีย์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก และมีลักษณะเป็นฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนที่เป็นกระดูกนิ้วหัวแม่มือขวา ขนาดเท่าเม็ดข้าวสาร ที่มีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชได้เสด็จพระราชดำเนิน เปิดเจดีย์พุทธคยา ณ วัดวังวิเวการาม หลวงพ่อท่านยังได้ริเริ่มสร้างสะพานมอญ โดยเรียกอีกชื่อว่าสะพานอุตตมะมานุสรณ์ ซึ่งเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย คือมีความยาวถึง 850 เมตร สร้างข้ามลำน้ำซองกาเล ซึ่งได้ใช้แรงงานคนประมาณ 1,000 คนในการก่อสร้าง ใช้เวลาทั้งหมด 10 ปี โดยสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 มาแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2531 ถือว่าเป็นความอุตสาหะอย่างมากในการก่อสร้างในครั้งนี้ ถือได้ว่าสะพานแห่งนี้ได้เกิดขึ้นมาจากแรงบันดาลใจของหลวงพ่อ ที่ต้องการให้พี่น้องชาวไทยและรามันติดต่อกันได้เหมือนเดิม ก่อนที่จะมีการสร้างเขื่อนเขาแหลม หรือว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์เมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้ว บริเวณแห่งนี้จึงเป็นจุดชมวิวทะเลสาบเขื่อนวชิราลงกรณ์ที่สวยงามที่สุด และยังทำให้อำเภอสังขละบุรีที่มีมาแต่อดีตกลายเป็นเมืองบาดาล จมอยู่ใต้น้ำมากว่า 30 ปี บัดนี้ได้กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่นี่ นักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือหางยาวไปชม โดยใช้เวลาประมาณ 20 นาที ก่อนจะถึงเมืองบาดาล หลวงพ่ออุตตมะท่านได้เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่เมื่อวันที่ 25 เดือนพฤศจิกายน ในปีพุทธศักราช 2547 เวลา 11:44 นาที ในฐานะคนไข้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ด้วยอาการป่วยเป็นโรคไต โรคหัวใจ โรคปอด และอาการเลือดไปเลี้ยงสมองน้อยลง ท่านจึงไม่รู้สึกตัว และไม่สามารถลืมตาเองได้เป็นเวลา 1 ปี จนกระทั่งเกิดอาการติดเชื้อขึ้นอย่างรุนแรง และได้ถึงแก่มรณภาพลงด้วยอาการสงบ จากการติดเชื้อในกระแสโลหิต จากภาวะปอดอักเสบ ณ ห้อง ICU หออภิบาลผู้ป่วยชั้นที่ 3 โรงพยาบาลศิริราช ในเวลา 7:22 น.ของวันที่ 18 เดือนตุลาคม ในปีพุทธศักราช 2549 ถือได้ว่าเป็นการสูญเสียปูชนียสงฆ์รูปสำคัญครั้งใหญ่ของเมืองไทย โดยสิริอายุรวมได้ 97 ปี 74 พรรษาครับ ครับสำหรับเรื่องราวที่หยิบยกมาเล่ากันในคลิปนี้ ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ หากข้อมูลข้างต้นที่นำเสนอไปแล้วนั้น ผิดตกบกพร่องประการใด ก็ต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ